เอาฮ่มนี่พี่น้อง
โคตรแท้ฮ่มนี่
ครับผม
ฮ่มนี่บ่เคยเก็บเนาะ
พูดอีกเด้อพี่น้อง
อุ้ย หลายดอกอยู่จ้ะ
หลายดอก นี่ครับผม โอ้ย งาม ตัวนี้แดงหนาเด้อครับ กำลังพอดีเลยครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้ะ
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 13 ตุลาคม 2567 เนาะจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะ พิกัดมื้อนี้เฮาก็มา
ป่าล้างหนองเม็กอีกคือเก่าครับผม
ไปไส
มาหมายเก่าครับผม
ไปไสบ่ได้เนาะ
ครับผม เพราะว่าทั้งภูทั้งเขาก็ช่วงนี้เห็ดก็บ่ค่อยมีแล้วครับผม
ขออนุญาตตก
ครับผม
ตกเบาๆ จ้า ไปตามลุ้น
ครับผม
ตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้า มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า ไปกันเลยจ้า เมื่อคืนก็ฝนตกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ตกแบบแฮงอีกคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้เก็บง่ายดอก เห็ดบดขอนทางบ้านแม่กิ๊กนะจ้ะ ไปลุ้นเห็ดกอนำกันเนี่ยจ้ะ ว่าสิได้สิหมานบ่ ไปกันเลยจ้า
ไปกันครับผม อ้าวครับผม ดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้ครับผม เป็นเห็ดกออีกคือเก่าเด้อครับผม
ดอกงามๆ เลย
ดอกงามๆ ดอกแรกแหกหมานครับผม นี่ครับผม งามเนาะ
ดอกแรกแหกหมาน สีแดงคือเสือเด้อจ้าพี่น้อง
มื้อนี้แม่กิ๊กใส่เสื้อแดงมาเด้อครับมื้อนี้ เสื้อแดงสิออกฤทธิ์บ่ครับมื้อนี้ สิแรงฤทธิ์บ่ ลุ้นนำกันไปครับผม
ดอกสองจ้ะ
แพ็คคู่ <laughs> ดอกงามๆ อีกอยู่ครับ แต่หางบ่ทันใหญ่แฮงครับผม
จ้ะ เกิดเฮียงกันลองสองเลยเนาะ
เอ้ย ดอกนี้
เอ้ย ดอกนี้คือขาอ้วนๆ เลยอ่ะ เอ้ย อวบๆ เลยจ้ะ ขาเพิ่น จ้ะ
ดอกบานอีกครับผม ว่าเมื่อวานกายหลายดอกอยู่เลยเนาะ
เอาไว้
บานสวยครับผม
จ่งไว้ถ้าเก็บมื้อนี้นำละอ้าย ถ้าเก็บเบิดแต่เมื่อวานมื้อนี้บ่มีเห็ดเก็บเด้
แม่น เป็นจังไดนี่ ตอนนี้คือเหลือ โอ้ย
โครงการคนละครึ่ง ไม่ใช่ครึ่งเลย คนกินไปหลายขนาดนี้ ตัวน้อยๆ หนึ่งเลยพี่น้อง
เนาะ
จ้ะ
โอ้ย ดอกนี้เขาท่าอยู่ครับผม
เคยก็ดอกว่าหันนี่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
กอด่างพี่น้องนะครับ
<laughs>
แมงกินสีเพิ่นเบิดเนาะ ทั้ง
แม่นจ้ะ นี่แดงๆ หน่อยหนึ่ง
เห็ดขาวครับผม อ้าว ออกมานำเขาแล้วครับผม อยู่นี่สองดอกเด้อครับ ไปเอาดอกนี้ก่อนเมื่อกี้ ดอกงามๆ ครับผม
จ้ะ อีกเอานะ พุ่นอีก
ใช่ เดี๋ยวสิครับผม โอ้ นี่ก็ดอกงามอยู่ครับผม
โอ้ย
เด้งดึงเลยเนาะ
ลกโคกจ้ะ ขาวเลยงาม
เห็ดกอดอกงามๆ ครับผม
เอ้ย ขางามแฮะ
ขาใหญ่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับผม ดอกหนึ่ง เหลือกึ่งหนึ่งอยู่บ่
เหลือหลายกว่าครึ่งใหญ่
<laughs> หาฮ่มนี่พี่น้อง
อ้าย โพดแท้ฮ่มนี่
โอ้ย ครับผม พุ่นไปพุ่นอีกครับผม
ฮ่มนี่เขาบ่เคยเก็บเนาะ
พุ่นพุ่นอีกเด้อพี่น้องพุ่น
อุ้ย หลายดอกอยู่จ้ะ
หลายดอกอยู่ครับผม
เอ้ย งามแฮงจ้า
นี่ครับผม
ฮ่มนี่เขาบ่ทันเคยเก็บจักเทื่อหน่อยเนาะ
แม่นครับ
บ่เคยเห็นจ้ะพี่น้อง กำลังเห็นมื้อนี้
พุ่นไป
บักหลายดอกเลย
พุ่นพุ่น
เอา เดี๋ยวดอกนี้ก่อน
พี่เจ้าดอกนี้บ่
เดี๋ยวมันนี่เด้ เอาดอกนี้
นี่ครับผม โอ้ย แดงครึ่งดีขนาดนี้ครับ
เบิ่งขาเพิ่น มาบาดมา มาตามมา
เอ้ย ตัวนี้งามแฮงครับ โอ้ย งามแฮงครับ
เอ้ย ได้โจม
สุดยอด
ดอกนี้ให้ง่ายบาด เอาเป็นเครื่องกระตาน้อยเฮาเลยบาด
นี่ครับ นี่กระตาก็งามนะครับผม ป๊าด
ดอกนี้ เอ้ย เพิ่นนะคะ เพิ่นกรอบแฮงจ้ะพี่น้อง ท้องขาวจนพูนเด้อจ้ะ
พุ่นอีก ไม่คิดนั่นดอกทั้งนั้นอีกเห็นบ่ นี่เด็กนี่ ไม่คิดกายมาแล้วเอาได้บ่
เออ นี่บ่ แม่น ดอกน้อยที่เราบ่ได้แนมบ่เห็น
บ่
แม่กำลังสิกินเพิ่น
โอ้ โอเค โอเค
จ้ะ แม่อีกดอกข้างหลังหลายมัน นี่
นึกว่าดอกเดียวสองพุ่นได้ไม่กิ๊ก
สองบ่
แม่น
โอ้ ฮ่มนี่คือดีแท้
แน่นอนเนาะ
เฮาก็เห็นเป็นปีแรก เป็นเทื่อแรก ฮ่มนี่จ้ะ
บ่เคยเก็บเนาะ
จ้ะ เกือบเต็มบ่บาดนี่ ดอกใหญ่
เออ พี่น้องงามแฮงครับผม
จ้ะ
กำลังพอดีเลยครับผม
แม่นจ้ะ
กำลังพ่นใบตองขึ้นมาอีกใหม่ครับผม
อีกใหม่บ่
อีกใหม่
ใหม่อีก
ใหม่อีกเนาะ
ใหม่อีกกับอีกใหม่
ก็ปีนทอก
จ้ะ ผึ้งขาวจ้ะ
ตั้งแต่เห็นดอกแรกเนาะ
อันนี้อนาคตมันก็มีปกไว้ก่อน
แดงบาง
แม่นจ้ะ ดอกนึงเห็ดอันนี้ เห็ดอัน
เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแฮงครับพี่น้อง ก็อ้าว
เมื่อคืนฝนตกแฮง เห็ดก็อ้าว บางขาเพิ่นคือเป็นจังซี่
ขาเหลี่ยมนะ
จ้ะ
เขามาลอบเห็ดแดงนาอีกครับผม
แดงนาจ้า เพราะว่าคือจังเห็นจูมแหน่อยู่เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้กำลังเห็นดอกบานจ้ะ มีแดงบางเนาะ จ้ะ เห็ดหยังนี่
ขาวดิน หน้าขาวครับผม
หน้าขาว อ๋อ นี่มีจูมอยู่จ้ะ
จูมเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
คันได้บานกับบานงามๆ สิเนาะ
แม่นจ้ะ
เขาทาอยู่เด้อครับ นี่ก็กำลังตูมผลขึ้นมาครับผม
ถืกเลียอันนั้นไป สีผิวไปหน่อยหนึ่งจ้ะ อ๋อ ผมนี่เห็นมีจุ่มๆ อยู่จ้ะ
แม่นครับผม
พี่ไอ้พี่
เห็ดกะหายากแน่นะครับผม ฝนโปรยลงมาเรื่อยครับผม ถ้าฝนฮ้อนๆ เอาแดดๆ บ่มีฝนก็สิออกไม่หลายอยู่ดอกครับ
สิออกหลายกว่านี้เนาะ
แม่นครับผม
ยังหายากคือเก่าจ้ะพี่น้อง พี่ดอกนะ
ก็รอไปเรื่อยๆ แล้วครับผม
เห็ดบดนี่สิรอยาวอยู่ดอก
เห็ดบดนี่ โอ้ ย่านยาวอยู่ครับผม ถ้าบ่แดด
จ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี้งามหน่อยนะ โอ้ ท้องขาจนพูนเลยจ้ะ
จนพูนเนาะ
นี่เห็ดหน้าบานบ่
นี่หน้าบาน
สองดอก
บานงามเลยครับผม
จ้ะ อีกดอกนึง อันนี้ยังจูม
จูมเนาะ
จูมน้อยๆ จ้ะ บานบักใหญ่เลยไอ้
บานสวย
จ้ะ นี่ก็บาน
แห้งแค่ขนาด
เหลือ แต่ก็เหลืออยู่จ้ะ นี่ก็บานอีกแล้วจ้า
บานยังงามๆ อยู่ดอกครับผม
จ้ะ อีกดอกนึงไอ้
ไปเอาเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้สิลัดนี่เลยเด้
ลัดมาเลยบ่
ลัดมาเลย ป้อนแต่คอไป
ระวังงาไม้หนีบคอไปเด้ จ้ะ เห็ดอิหยังนี่อ้าย
เห็ด
คือหยัง
หลังแหล่ โอ้ เออ แม่นละ เห็ด
แดงหลังซ้ำ
เฮ้ย แดงหลังซ้ำได้ไหมกิ๊ก หลงไปครับพี่น้อง เรียกว่าเห็ดหลังแหล่ เพิ่นก็เป็นชนิดเดียวกันครับ แต่เพิ่นอยู่คนละฮ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยสีบ่คือกัน ตัวนี้แดงหนาเด้อครับผม
เห็ดแดงหนาจ้ะ
มันก็สิคล้ายๆ กันแหละครับ แต่ว่าความหนาตัวแดงหนาจะหนากว่าครับผม
จ้า เอ้ย ดอกนี้คืองามแท้
แดงหนาอีกครับผม บ่แม่นเห็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะ
กอน้อยแล้วครับ ผู้ละคนเพิ่นเอิ้น
สม อันนี้แดงหลังซ้ำบ่ แดง
แดงบาง
แดงบางเนาะ แต่ว่าเพิ่นงาม
ลักษณะเพิ่นบ่คือกัน เอาได้บ่เมื่อกี้
ดึงไว้
โอ้ย เอา
บ่ได้ อ้าย เป็นเสื้อ ทุกคนละฝั่ง
ดีๆ มือเข้ามาครับผม
ดีมือมา จกเลยพี่น้อง จ้ะ
อยู่ห่างกันเนาะ
ดอกนี้ล่ะ อ้ายเห็นบ่
หก เอาคือซ้อนสองเลยเมื่อกี้
ซ้อนสองบ่ดอกนี้
แม่น ซ้อนสองเลย
เออ ยกขึ้นเทื่อละสองเลยอ้าย อีกเด้ มาทางพี่บ่
ไปพุ่นแล้ว
บ่เห็นเด้ เพราะว่าพวกไม้บัง
ไม้บัง บังพวกไม้บ่
แม่นจ้ะ มดแดงก็มีพอ ดอกนี้เป็นเชื้อ แมงกินมด
แดงบางเด้อครับ
แต่ว่าท้องเพิ่นขาวอยู่เนาะ
แม่นครับ แกงรวมๆ กันนี่แซ่บขนาดเด้อครับ
แซ่บจ้ะ เห็ดแดงบางเพิ่นสิบ่แข็ง
แม่นครับผม
นี่ฟังสิดอกนี่ ตาเต็มแล้วเด้อ
เต็มเลยเด้อครับ ตาหน่อย
นี่จูม ว่ามันจูมนั่น
ใช่ล่ะ โอ้ จูมอยู่
เห็นหรือเปล่า นี่จ้ะ วันนี้รู้สึกว่าแดงหนาสิได้หลายกว่าเมื่อวานเนี่ยเนาะ
แม่นครับโผล่ขึ้นมาใหม่เหลืออยู่เนาะ
หลายดอก จ้ะ จ้ะ อีกจ้ะ
คันเห็นโผล่เรื่อยๆ นั่นก็แสดงว่าเพิ่นสิมีอนาคตโผล่ไปเรื่อยๆ อยู่ครับผม
แม่นจ้ะ
เฮ้ย เห็ดกอ ดอกงามแฮง
งามจ้ะ นี่ก็เป็นเห็ดแดงบางเลยจ้ะ
แต่มันบ่ออกแดงแฮงครับผม
แม่น น้ำหอมพี่อีกสองดอกอะ
ออกคล้ายๆ เห็ดหน้าหวานครับผม
หอมนี่ เอาเก็บยามใดก็สีนี่ค่ะ นี่
เป็นน้ำหอมเนาะ แม่น น้ำหอมก็ออกแดง น้ำหอมก็ออกเหลือง
หมดแล้ว ยังเห็นแตะขา เป็นจังไดดอกเพิ่น
เหลืออยู่
เหลืออยู่เนาะ งามอยู่จ้ะ อีกจ้ะ ก็กอแดงคือกันแน่ๆ หน่อยนะ
แม่น เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็นอนเถอะ เพิ่นอิ่มเพิ่น
โอ้ ขาใหญ่
ป๊าด กอแดงเลยครับนี่
หางสีบ่แดงเนาะ ห่มนี่เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ หน้าขาวงามบ่อ้าย
งามครับ
จ้ะ แม่กิ๊กว่าหน้าขาวงามกว่าหน้าดำเด้ออ้าย
แม่น หน้าขาวสิงามกว่าหน้าแหล่อีก
เอาบ่ได้ดอก
เอาบ่ได้
ให้เพิ่นกินซะ อันนี้แดงหนาจ้ะ นี่เด้ หน้าแดงบ่นี่
หน้าแดง ปากแดง
แดงหนาจ้ะ ดอกนี้คือทรงงามแท้
งามอยู่เด้
สีสวยเนาะ
สุดยอด
เป็นแดงหนาเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงก
มันโงกธรรมดาบ่ โงกเลยบ่ โอ้ย เราแต่เห็น
โงกเหลือง
นี่อันบานเปื่อยเพิ่นครับผม จูมเพิ่นครับพี่น้อง เอาเก็บไว้
เอาขึ้นเนี่ย
ได้จีบนะเนาะ
ได้จีบ อู้ เลิกแห้งอะ ขนาดจีบบักเลิกหนึ่ง
ยังบ่ได้ปอกบ่
ได้น้อยหนึ่ง ได้บ่เบิดจ้ะ
สุดยอด
ดอกก็ยาวๆ ได้อ้าย มีบานเพิ่นเนาะ
เห็ดหยังเมื่อกี้
เห็ด เห็ดหยัง
กออ้าว เมื่อกี้คิดบ่พ้อเลยบ่เห็ดกอ
โดนๆ เห็นดอกหนึ่งบ่ได้คิดบ่พ้ออ้ายเอ้ย จ้ะ
เอาเห็ดตะไคร้ต่อครับผม
ตะไคร้ ตะไคร้
เห็ดผู้ใด
เห็ดเมื่อกี้ ดอกงามๆ เลย
โอ้ งามอยู่ครับ
โพนใหญ่ๆ เพิ่นที่เฮาเก็บหลายๆ บัดบ่ออกอ้ายเอ้ย
บ่ออก โพนน้อย
ออกโพนน้อย
นี่ครับผม
จ้ะ ดอกนี้ โอ้ แมงกินเบิดอ้ายเอ้ย ได้ดอกเดียว
เอาเห็ดเผิ้งดำโผล่ขึ้นมาจังไดอีกเนาะ
น้องดำโฮมนี่บ่ได้มาเบิ่งเพิ่น โดนเติบอ้าย เนาะ อีกดอกหนึ่ง จ้ะ สามดอก อีกจ้ะ
เห็นอยู่บ่แม่กิ๊ก
บ่เห็นเลยอ้าย เบิดเลย
เบิดแล้วเนาะ เบิดแล้วครับพี่น้อง หม่องหาครับผม หมายที่เคยหากะหาจนเบิดแล้วครับผม เพราะว่าเห็ดช่วงนี้ก็คือว่าแหละครับผม กระเทินครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ออกบ่หลายครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับผม ก็หาพอได้แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็พอได้อยู่ครับผม แต่ก็บ่หลายนะครับผม เอาครับผม ก็หมานอยู่แล้วครับมื้อนี้
จ้ะ สรุปเลยบ่อ้าย
จ้า สรุปเมือแล้วค่ำแล้ว เอาเบิ่งผลงานเลยครับผม จะได้ยอดหมานครับมื้อนี้
จ้า ตอนแรกเมื่อกี้หาใส่กะต่าหน่อยเนาะ
ครับผม
พอดีเต็ม เต็มแล้วก็ล้นจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาจัดใส่กะต่าใหญ่จ้ะ
ครับผม
ก็บ่แม่นว่าใหญ่แฮงแล้วจ้ะ เป็นขนาดกลางค่ะพี่น้อง
ครับผม
ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ก็เกือบเต็ม เต็มอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่พูนเนาะ หลักๆก็เป็นเห็ดแดงกอเด้อจ้ะ เห็ดกอแดง เฮามาพ้อฮ่มหนึ่งที่ว่าคนบ่เข้าเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็บ่เคยเก็บพ้อเทื่อฮ่มนี่ ถือว่าหมานอยู่จ้ะ มาพ้อฮ่มหนึ่งบักหลายดอกเลยจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงกอหลักๆจ้ะ แล้วก็เป็นแดงหนาจ้ะ เห็ดตะไคร้มีดอกหนึ่ง แล้วก็มีเห็ด นะคะ โอ้ อันเผิ้งขาวเนาะอ้าย เผิ้งขาวเผิ้งไข่นี่
ก็บ่หลายดอก
จักดอก สามสี่ดอกบ่ ก็เห็ดเผิ้งดำก็บ่หลายดอกคือกันจ้ะ ประเภทเห็ดเผิ้งมีบ่หลายจ้ะ ต้องรอให้เพิ่นแดดออกหลายๆ มื้อเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแฮงเนาะจ้ะ
แม่นครับผม
เห็ดละโงกมีตั้งดอกหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง
เอาครับผม
เหลืองหอยๆ เลยจ้ะ
รอลุ้นมื้อใหม่ครับผม
จ้ะ
บัดเทื่อเพิ่นออกใหม่อีกเห็ดครับผม
จ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะ เป็นคลิปของวันที่ 13 เนาะค่ะ ตุลาคม 2567 จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจครับผม ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม